มาดูการ์ตูนแนวหน้ากันครับ คุณพจน์จากการ์ตูนแนวหน้า พูดถึงนางชะนีตัวหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเครื่องแบบขาว หน้าเหลี่ยมๆผมยาวๆข้าแต่ศาลคดีคลิปเสียงดิฉันขอชี้แจงว่าตัวดิฉันเองไม่ได้อะไรและประเทศชาติก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่ง ท่านผู้ชมเห็นไหม โรงพยาบาลพังราบ ควันไฟกรุ่นขึ้นมา บ้านเรือนประชาชนพังราบ ป้ายสดุดีวีรชนผู้กล้านักรบผู้เสียสละ ทหารที่เสียชีวิต จึงมีมือที่เอื้อมออกมาจากศาลแล้วเขกกบาลอีกะโหลกหนาคนนี้ ว่าไม่เสียอะไรพ่อมึงสิ นี่คือสิ่งที่คุณพจน์ การ์ตูนิสต์ของแนวหน้าได้สะท้อนความรู้สึกความคิดออกมา กับประโยคที่ว่าชี้แจงว่าก็หนูไม่รู้ยังจะดูมีสำนึกกว่านะหลานอิง จนวันนี้มันไม่เคยสำนึกอะครับ ว่าความเป็นปกติสุขของประชาชนแนวชายแดน ความเป็นปกติสุขในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารตามแนวชายแดนเปลี่ยนเป็นภัย เปลี่ยนเป็นการเสี่ยงชีวิตและสูญเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะสูญเสียทรัพย์สินทั้งปวงเกิดจากมัน มันไม่เคยรู้สึก มันบอกกับทุกคนบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าฉันทำให้ไม่สบายใจก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่รู้จะสรรคำด่าคำว่าอะไรมาด่ามันดีถึงจะรู้สึก บางทีคนด่าก็เหนื่อยแล้วนะครับ ด่าเท่าไหร่ไม่เคยรู้สึกอะไรเลย เขาจึงเปลี่ยนไปว่ากูเลิกด่ามึงก็แล้วกันอีหาจิก มาเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันให้แก่คนที่ปฏิบัติหน้าที่ ดีที่สุดนะครับ